I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แนวรุกเต็มสูบไร้ฟาบินโญ่คาดการณ์ 11 ตัวจริงลิเวอร์พูลฟัดเบอร์ลี่คาดการณ์ 11 ตัวจริงของหงส์แดงคืนวันเสาร์นี้ครับหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราครับมีโปรแกรมลงทำศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยจะเปิดรังแอนฟิลด์รับมือของเบอร์ลี่ซึ่งถือว่าเป็นเกมที่กุนซือเจอร์เก้นคล็อปจำเป็นจะต้องเน้นเก็บชัยชนะอย่างแน่นอน เพราะนัดต่อไปต้องบุกไปเยือนสโมสรแชมป์ยุโรปอย่างเชลซีนะครับโดยสภาพทีมโดยรวมนะครับถือว่าสมบูรณ์แล้วนะครับโดยจอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันทีมคนเก่งรวมถึงติอาโกอาคันโตราตามพร้อมกลับมาลงสนามช่วยทีมจะขาดเพียงแค่แอนดี้โรเบอร์สันแบ็กซ้ายสายบวกคนเก่งที่ยังเจ็บข้อเท้าอยู่นะครับแต่ข่าวร้ายก็คือฟาบินโญ่เพิ่งสูญเสียคุณพ่อดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงที่เจอร์เก้นคล็อปจะไม่เลือกใช้งานดาวเตะเลือดสมบราซิลและนี่คือโฉมหน้า 11 ผู้เล่นตัวจริงของหงส์แดงที่คาดการณ์กันว่าจะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ซึ่งก็ออกมา 2 รูปแบบโดยอ้างอิงจากเว็บไซต์ This is Anfield ระบบการเล่น 4-3-3 ดิโก้โจต้ายึดหน้าเป้าเฮนโดคุมแดนกลางสำหรับ line-up ชุดนี้ครับแทบจะยึดชุดเดิมจากเกมเปิดซีซั่นที่บุกไปกระซวกไส้นอริชซิตี้ 3-0 เมื่อสุดสัปดาห์ก่อนโดยจะเปลี่ยนแปลงเป็นแค่แดนกลางที่ได้กัปตันเฮนโดเป็นตัวจริงในนัดก่อนที่เป็นเจมส์มิลเนอร์ซึ่งจะเล่นเคียงข้างกับนาบีเกต้าและอเล็กออกเล็กชมเลนส่วนติเอโก้ยังคงต้องนั่งตัวสำรองไปก่อนส่วนแนวรับนะครับเวอร์กิฟฟันไดและโจเอลมาเตปคู่เซนเตอร์แบ็กที่เล่นกันอย่างแข็งแกร่งในเกมพบกับนอริชซิตี้คงจะได้จับคู่กันต่อเช่นเดียวกับแบ็คขวาและแบ็คซ้ายอย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนและคอสตาสมิการรวมถึงอลิซงเบเกอร์ในตำแหน่งผู้รักษาประตูขณะที่แนวรุกนะครับมีแนวโน้มที่เจอร์เก้นคล็อปจะเลือกใช้งานดิโก้โชตาลงเป็นตัวจริงในตำแหน่งหน้าเป้าเหมือนเดิมหลังจากที่ดาวเตะชาวโปรตุเกสทำประตูได้ในเกมนัดเปิดฤดูกาลโดยที่มีมูฮัมเหม็ดซาลาห์และซาดิโอมาเน่ยืนฝั่งขวาและฝั่งซ้ายส่วนโรเบโตเฟอร์มิโนคงต้องรอเป็นตัวที่เด็ดจากม้านั่งสำรองอีกนัดนะครับ ส่วนแผนการเล่นที่2นะครับที่จะมาในระบบ 4-2-3-1 จัดเต็มตัวรุกโดย drop ดิออกเล็กเชมเบอร์เลน 4-2-3-1 นะครับถือเป็นอีกหนึ่งแผนการเล่นเด็ดของเจอร์เก้นคล็อปโดยในแนวรับและตำแหน่งผู้รักษาประตูไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่แดนกลางจะมีมิดฟิลด์ตัวกลางถึง2คนซึ่งน่าจะเป็นเฮนเดอร์สันกับเกียต้าส่วนอเล็กออกเล็กเชมเบอร์เลนคงถูก drop ไปนั่งเป็นตัวสำรองขณะที่ติโก้มีลุ้นสอดแทรกเป็นตัวจริงหากเล่นในระบบนี้ขยับขึ้นไปที่ด้านหน้านะครับเฟอร์มิโนจะถูกใช้งานในบทบาทนักเตะหมายเลข10เคียงข้างซาร่าและมาเน่โดยมีโจต้าลงเล่นเป็นหน้าเป้าดูแล้วแผนนี้น่าจะเป็นแผนสำรองหรือถูกปรับใช้งานระหว่างเกมมากกว่าเพราะถึงแม้จะเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลต้องเก็บ3แต้มให้ได้แต่มันก็ไม่มีความจำเป็นที่เจอร์เก้นคล็อปต้องใส่ผู้เล่นแนวรุกแบบจัดเต็มตั้งแต่วินาทีแรกและแฟนฟุตบอลนะครับชอบแผนการเล่นไหนนะฮะโอ้โหแผนการเล่นที่มีกองหน้า4คนนะฮะโจต้ามาเน่ซาร่าเฟอร์มิโนหรือแผนการเล่นหน้า3ประสานมาเน่โจต้าซาร่านะครับก็เลือกเอานะฮะโอ้ยแต่ที่แน่ๆ3แต้มต้องมา แฟนลิเวอร์พูลร่วมส่งใจให้กับฟาบินโญ่เศร้าคุณพ่อเสียชีวิต สูญเสียคุณพ่อแฟนบอลลิเวอร์พูลครับร่วมส่งกำลังใจให้กับฟาบินโญ่ที่เพิ่งสูญเสียคุณพ่อส่งผลให้คงไม่ได้ลงเล่นในเกมพบกับเบอร์ลี่ในวันเสาร์นี้ฟาบินโญ่นะครับกองกลางทีมชาติบราซิลและลิเวอร์พูลต้องพบกับข่าวร้ายเมื่อคุณพ่อเจาโรเบโต ตาวาเรสเสียชีวิตโดยที่ยังไม่ได้ทราบสาเหตุแน่ชัดจากการเปิดเผยเมื่อวันศุกร์ที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ลิเบก้านะครับภรรยาของฟาบินโญ่เป็นคนประกาศข่าวร้ายทางสื่อสังคมออนไลน์ว่าพ่อตาจะเป็นที่จดจำเสมอสำหรับรอยยิ้มนั้นและความหลงไหลในสิ่งต่างๆขอขอบคุณพระเจ้าที่ให้หนูได้รู้จักคุณลูกหลานของคุณจะรู้เรื่องเกี่ยวกับคุณปู่ที่พวกเขามีหนูรักคุณพ่อตาหนูจะดูแลลูกชายของคุณให้ดีที่สุด จากนั้นก็มีแฟนบอลหลายรายเข้าไปร่วมแสดงความเสียใจอาทิเช่นพวกเราจะอยู่เคียงข้างพวกคุณในเวลาแบบนี้เสียใจที่ได้ยินข่าวแบบนี้ขอให้คุณพ่อของฟาบินโญ่ไปสู่สุคติและหวังว่าคุณและฟาบินโญ่จะก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากครั้งนี้ไปได้เป็นต้น ขณะที่สโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็โพสต์รูปมิดฟิลด์ชาวซัมบ้าบราซิลและเขียนแคปชั่นข้อความว่าคุณจะไม่มีวันเดินเดียวดายฟาบินโญ่โดยสำหรับฟาบินโญ่ได้รับการคาดหมายว่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลในเกมพบกับเบอร์ลี่ในวันเสาร์ที่ 21 สิงหาคมนี้หลังจากเป็นตัวสำรองในนัดเปิดสนามที่ชนะนอริชซิตี้ 3-0 อย่างไรก็ตามการเพิ่งสูญเสียคุณพ่อไปทำให้เชื่อได้ว่าเขาจะไม่ได้ลงสนามในสุดสัปดาห์นี้นะครับแต่ก็น่าจะพร้อมในนัดเจอกับเชลซีนะฮะ อย่างเป็นทางการเอเวอร์ตันคว้าตัวอดีตนักเตะลิเวอร์พูลร่วมทีมแล้วคว้าอดีตประตูหงส์แดงเกิดขึ้นไม่บ่อยมากนักนะครับระหว่างเอเวอร์ตันดึงโกเก่าลิเวอร์พูลมาเสริมทัพเพื่อเป็น backup ให้กับจอร์แดนพิกฟอร์ดและแอสเมียเบโกวิช เอเวอร์ตันนะครับสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันคว้าตัวแอนดี้โลโนกาอดีตผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลคู่แข่งร่วมเมืองมาเข้าถิ่นกูดิสันพาร์คอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมา นายทวันวัย 37 ปีเคยอยู่ลงเล่นให้กับหงส์แดงระหว่างปี 2019 ถึง 2020 แต่ไม่เคยลงสนามเป็นตัวจริงเฝ้าเสาในศึกพรีเมียร์ลีกเลย จากนั้นก็ได้ย้ายไปอยู่กับสโต๊กซิตี้และเวสต์บรอมวิชอัลเบียนก่อนที่จะโดนเดอะแบล็คกรินปล่อยตัวไปหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมา ฤดูกาลเซ็นสัญญากับทอฟฟี่เสียเงินจนกระทั่งจบฤดูกาล 2021 ถึง 2022 โดยราฟาเอลเบนิเตสกุนซือชาวสเปนิชตัดสินใจดึงตัวมาเสริมทัพหลังแฮร์รี่ไทเลอร์นะครับ โกดาวรุ่งบาดเจ็บหนักขณะที่ซูอัลเวอร์จิเนียเตรียมย้ายไปเล่นกับทีมอื่นแบบยืมตัวโลโนแกนเข้ามาเป็นมือ 3 ของเอเวอร์ตันต่อจากจอร์แดนพิกฟอร์ดนายประตูมือหนึ่งของทีมชาติอังกฤษและอัสเมียเบโกวิชผู้รักษาประตูทีมชาติบอสเนียนะครับที่เพิ่งย้ายเข้าสู่ถิ่นกูดิสันพาร์คในช่วงซัมเมอร์นี้แบบไร้ค่าตัวหลังหมดสัญญากับบอร์นมัธนะครับ ใจเย็นไอ้ทิศเอเย่นติดเบรกวูดเบิร์นยังไม่ได้ย้ายซบฮาร์ต เอเย่นของเบนวูดเบิร์นนะครับกองกลางดาวรุ่งออกมาปฏิเสธข่าวลือว่าฮาร์ตทีมในสกอตแลนด์ปิดดีลยืมตัวดาวรุ่งรายนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยข่าวออกมาว่าวูดเบิร์นนะครับได้ตกลงย้ายไปร่วมทีมฮาร์ตแบบยืมตัว1ฤดูกาลแล้วและมีลุ้นได้ลงเล่นในเกมสุดสัปดาห์นี้ที่ฮาร์ตจะเตะกับอาเบอร์ดีนอีกด้วยอย่างไรก็ตามเอเย่นของเบนวูดเบิร์นก็ได้ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้โดยบอกว่าดีลนี้อยู่ระหว่างการพูดคุยกันอยู่เลยยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ฮาร์ตในสุดสัปดาห์และอาจจะไม่ใช่ในสุดสัปดาห์หน้าอย่างดีที่สุดก็คือคืนก่อนปิดตลาดอลันเปสตันนะครับเอเย่นของดาวเตะในวัย 21 ปีกล่าว ลิเวอร์พูลมีความหวังแอนดี้โรเบอร์สันสามารถฟิตกลับมาได้ทันในเกมพบกับเชลซีในสัปดาห์หน้าเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกมาแสดงความหวังว่าจะได้ตัวแอนดี้โรเบอร์สันแบ็กซ้ายสายบวกกลับมาคืนสู่ทีมได้ทันในสัปดาห์หน้าหลังจากที่ลิเวอร์พูลมีคิวการแข่งขันที่จะพบกับศึกหนักกับสโมสรเชลซีหนึ่งในทีมเต็งแชมป์ในฤดูกาลนี้และเชลซีคือหนึ่งในทีมที่บิ๊กซิกที่ลิเวอร์พูลจะต้องโค่นลงให้ได้ถ้าหากต้องการที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าโดยทางเจอร์เก้นคล็อปนะครับก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ในงานแถลงข่าวเตรียมความพร้อมก่อนเกมพบกับเบอร์ลี่ในเย็นวันนี้ว่าทุกคนรู้ดีว่าแอนดี้โรเบอร์สันได้รับบาดเจ็บในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นกับแอตเลติกบิลเบาเมื่อ2สัปดาห์ก่อนและผมก็ไม่โทษใครทั้งนั้นแน่นอนว่าเกมที่จะพบกับเบอร์ลี่ในช่วงเที่ยงวันเสาร์นี้คอสตาสมิกัสจะได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงแทนที่แอนดี้โรเบอร์สันอีกครั้งในเกมนี้ซึ่งนั่นจะทำให้กัปตันทีมชาติสกอตแลนด์รายนี้มีเวลาพักอีกอย่างน้อย1สัปดาห์ก่อนเกมที่จะพบกับเชลซีที่จะเริ่มต้นขึ้นในสัปดาห์หน้าแอนดี้โรเบอร์สันสภาพร่างกายเขาดูดีมากๆมันเป็นคนละคนกับการได้รับบาดเจ็บรุนแรงเมื่อ2สัปดาห์ก่อนตอนนี้เขาออกวิ่งได้แล้วและกำลังเร่งทำกายภาพกับเจ้าหน้าที่สโมสรที่ศูนย์ฝึกอบรม Extra Training ร่างกายของเขากำลังเข้าขั้นสมบูรณ์ในเร็วๆนี้และเชื่อได้ว่าการฝึกซ้อม session สุดท้ายในสัปดาห์หน้าแอนดี้โรเบอร์สันน่าจะกลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้เต็มกำลังอีกครั้งหนึ่งดังนั้นตัวของผมและทีมงานก็ยังคงมีความหวังว่าแอนดี้โรเบอร์สันจะสามารถหายจากอาการบาดเจ็บและกลับมาลงสนามได้ทันในเกมพบกับทีมแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลล่าสุดอย่างเชลซีในสัปดาห์หน้าและเรายังคงตั้งความหวังเอาไว้ว่าเราจะต้องเอาชนะพวกเขาให้ได้เพื่อสร้างโอกาสการคว้าแชมป์ด้วยมือของพวกเราเองหลังจากที่เมื่อฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลสามารถบุกไปเอาชนะเชลซีได้แบบขาดลอยเมื่อช่วงต้นฤดูกาลที่แล้ว และเมื่อทางเจอร์เก้นคล็อปถูกถามว่าลิเวอร์พูลจะซื้อใครเข้ามาเสริมทัพเพิ่มเติมอีกหรือไม่กับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ก่อนที่ตลาดหน้าร้อนจะปิดตัวลงในสัปดาห์หน้าซึ่งทางเจอร์เก้นคล็อปก็ตอบกลับไปว่าตอนนี้ผมยังไม่รู้และผมก็ไม่ทราบจริงๆว่าเราจะได้ใครเข้ามาเพิ่มเติมต่อจากอิบราฮิมาโกนาเต้หรือไม่เพราะตอนนี้ทีมงานเจรจาของเราก็กำลังทำงานกันอย่างเต็มที่เพื่อแข่งกับเวลาแต่ที่แน่ๆตอนนี้ตัวผมพอใจกับนักเตะชุดนี้ของผมเป็นอย่างมากและนักเตะทุกคนก็ฟิตสมบูรณ์พร้อมแล้วสำหรับการทำศึกในการแข่งขันรายการต่างๆในฤดูกาลนี้และด้วยศักยภาพของทีมที่มีอยู่ณตอนนี้ผมก็เชื่อว่าทีมของเรายังมีอนาคตที่ดีและน่าจะไปได้ไกลในฤดูกาลนี้ และทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันก็จะเริ่มต้นขึ้นจากการเก็บชัยชนะในนัดพบกับเบอร์ลี่ให้ได้ในช่วงเที่ยงวันเสาร์นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ 21 สิงหาคมนะครับวันนี้นะครับแฟนๆหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านพวกเรามีนัดกันนะครับซึ่งเป็นศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ 2 ของลิเวอร์พูลของพวกเราที่จะพบกับเบอร์ลี่นะครับโดยเกมนี้นะฮะแอดมินก็มาไลฟ์สดพากย์บอลให้ได้ชมกันเหมือนเคยอย่าปล่อยมือกันนะฮะร่วมเชียร์ไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลแล้วมาพบกัน 6 โมงแลงของบ้านเรานะครับ